แฮร์รี่และเมแกนถูกเมินเฉยจากทั้งสองฝั่งของมหาสมุทรแอตแลนติก ในปี สองพันยี่สิบ เมื่อลูกชายคนเล็กของชาลส์ตัดสินใจออกจากสหราชอาณาจักรกับภรรยาและลูกชายเพื่อใช้ชีวิตที่ห่างไกลจากราชวงศ์ ลูกชายคนหลังได้ดึงดูดความโกรธแค้นจากอังกฤษ ในขณะที่พี่ชายของเจ้าชายวิลเลียมและภรรยาได้รับการต้อนรับด้วยอ้อมแขนที่เปิดกว้างในสหรัฐอเมริกาในช่วงแรก แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาคะแนนความนิยมของพวกเขาก็ลดลงเช่นกัน และด้วยเหตุผลที่ดีบันทึกความทรงจำของพ่อของอาชีและลิลิเบตได้ทำให้เกิดกระแสฮือฮาไปทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งความยากลำบากของทั้งคู่ในการปฏิบัติตามสัญญากับ Spotify และ Netflix ซึ่งทำให้เกิดความปั่นป่วน อย่างไรก็ตามเจนนี่บอนผู้สื่อข่าวประจำราชวงศ์อธิบายกับเดอะมิเรอร์ว่าเจ้าชายแฮร์รี่ไม่ได้สนใจคะแนนความนิยมของเขาจริงๆต่างจากเมแกนมาร์เคิล ฉันไม่คิดว่าแฮร์รี่จะสนใจโพลสำรวจความนิยมของพวกเขามากนัก แต่เมแกนผู้มีพรสวรรค์ด้านสื่ออาจพบว่ายากที่จะยอมรับผู้เชี่ยวชาญกล่าว แฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิล คำแนะนำที่พวกเขาได้รับเพื่อเพิ่มความนิยม ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลกลายเป็นบุคคลไร้ตัวตนในสายตาชาวโลกมากขึ้นแม้ว่าพวกเขาจะเปิดตัวเว็บไซต์ใหม่และแบรนด์ใหม่ของลูกสาวของโทมัส มาร์เคิลก็ตาม และด้วยเหตุผลที่ดีราชวงศ์อังกฤษได้บดบังทั้งคู่ไปอย่างน่าเสียดาย หลังจากที่มีการประกาศเกี่ยวกับโรคมะเร็งของเคท มิดเดิลตันและชาลส์ที่สาม ในขณะที่พ่อแม่ของอาชีและลิลิเบตกำลังดิ้นรนเพื่อให้เป็นที่รู้จัก ลินคารัตผู้เชี่ยวชาญด้านประชาสัมพันธ์ได้ให้คำแนะนำอันมีค่าแก่พวกเขาโดยอ้อมเพื่อเพิ่มความนิยมของพวกเขา หากเมแกนและแฮร์รี่ต้องการเพิ่มความนิยม จำเป็นต้องมีความสม่ำเสมอและความจริงแท้ในแบรนด์ของพวกเขาในฐานะคู่รัก พวกเขาจำเป็นต้องเข้าถึงสาธารณชนอังกฤษได้มากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญกล่าวกับ จี บี News แฮร์รี่และเมแกนจะปฏิบัติตามคำแนะนำนี้หรือไม่ ติดตามข่าวสารได้ที่นี่